ได้เวลาเหล่าแฟนคลับ แล้วก็คอซีรีส์นะคะ คนรักเกาหลีนะคะอย่างอีจงซอก เจ้าของสมญาเป็ดน้อยของเหล่าแม่ๆเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าแม่ๆไทยต้องเตรียมเงินแล้วก็เตรียมเสียงหวีดกันให้พร้อมค่ะ เมื่อพระเอกเจ้าบทบาทแห่งซีรีส์ Big Mouth คนนี้ค่ะ ประกาศคัมแบ็กกลับมาสบตาแฟนๆชาวไทยแล้วนะ สำหรับงาน อีจงซอก สองพันยี่สิบสาม Fan Meeting Tour Dear My With นะคะ โดยไทยเราเป็นหนึ่งในหมายกับ D-Day วันจัดงานก็คือ สิบเก้า สิงหาคมนี้จ้ะ นอกเหนือจากที่ฮ่องกง ไต้หวัน อินโดนีเซีย ยู เอ อี เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ มาเก๊า แล้วก็เวียดนาม ระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะ เตรียมเดินสายทัวร์พบปะแฟนๆในไทยแบบจุกๆในเอเชียเนี่ยนะคะ แบบจุกๆกันไปเลยค่ะ สี่ เดือนเต็ม โดยล่าสุดค่ะที่หนุ่มคนนี้ลัดฟ้ามาเยือนไทยเนี่ยนะคะ ก็คือเมื่อกลางเดือนกันยายนปี สองพันสิบแปด หรือเกือบ ห้า ปีมาแล้วค่ะสำหรับปีที่แล้วนะคะ อีจงซอกก็เพิ่งคัมแบ็กปล่อยผลงานแสดงนับตั้งแต่ออกจากกรมนะคะ ทั้งซีรีส์ Big Mouth รวมทั้งหนัง The Witch Part to the Other One แล้วก็ Decibel ค่ะ ซึ่งล้วนแต่ได้รับความนิยมแล้วก็ส่งเขาได้นะคะคว้ารางวัลแดซัง ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดทางการแสดงได้อีกครั้งจากเวที เอ็ม บี ซี Drama Awards ค่ะ จากบทนำในซีรีส์ Big Mouth
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ